การชำระหนี้เวรกรรมเราสามารถกระทำได้สามกรณี กรณีแรกนั่นก็คือปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นเอง แล้วดับไปของมันเอง โดยไม่ไปเกิดเกิดดับดับซ้อนกับมัน นั่นคือไม่สร้างกรรมใหม่นั่นเอง การที่วิบากกรรมนั้นนะอันเป็นผัสสะกรรมได้เกิดขึ้นมา แต่ละครั้งนั้นแล้วก็ดับไปของมันเอง มันก็จะกลายเป็นเคลียร์ล้างวิบากกรรมโดยธรรมชาติของเขาเองโดยที่ไม่มีตัวเราไปคอยล้างนั่นเอง ไม่มีตัวไม่มีอัตตาเราไปคอยเกิดเกิดดับดับซ้อนกับธรรมชาติกรรมเก่ามันก็จะถูกเคลียร์ไปของมันเอง นั่นคือการยินดียอมรับให้มันเกิดขึ้นเองดับไปเองนะคะ โดยไม่ไปซ้อนกันเกิดดับกับธรรมชาติคือไม่ดิ้นหนี ไม่ดิ้นสู้ ไม่ต้านไม่ตามในกระแสกรรม ไม่ไหลตามกิเลสความพอใจไม่พอใจ ไม่ไหลตามกิเลสความในทุกข์ในสุขทั้งหลาย และก็ไม่พยายามที่จะหลบหนีนะคะในวิบากกรรมนั้น อีกทั้งไม่พยายามที่จะดับนะไม่พยายามที่จะดับกิเลสก็คือไม่สะกดจิตตนเองด้วยการทำเทคนิคสมาธิทำสงบหรือทำนิ่งเพื่อหลบหนีในวิบากกรรม แต่ว่าเป็นการยอมรับให้มันเกิดขึ้นเองแล้วดับไปของมันเองโดยที่ไม่มีตัวเราคอยดิ้นต้านดิ้นตาม ดิ้นหนีนะใดๆทั้งสิ้น นี่ก็คือการชำระกรรมในข้อแรกนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดอยู่สามข้อนั่นเอง ในข้อแรกนั้นก็ไม่ต่างไปกับการปรงอาบัติหรือไม่ต่างไปกับการขออโหสิกรรม แต่จะเป็นการปรงอาบัติโดยธรรมชาติ จะเป็นการขออโหสิกรรมโดยธรรมชาตินั่นเอง นี่คือการชำระหนี้เวรกรรมวิธีแรกนะ ซึ่งวิธีนี้นะเป็นวิธีของพระอรหันต์นะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นหนทางแห่งความเป็นอรหันต์นั่นเอง ส่วนวิธีอีกที่สองนั้นก็คือการสำนึกขอขมากรรม เราจะสำนึกขอขมากรรมจากจิตสำนึกอย่างแท้จริงจากวิบากกรรมที่เราเคยสร้างมา จากวิบากกรรมที่เรากระทำมา ซึ่งดูไม่ยาก สิ่งใดที่เรากำลังเผชิญอยู่นั่นก็คือวิบากกรรม สิ่งใดที่เรากำลังยินดีพอใจนะติดยึดในความดี อันนั้นก็เป็นการเศษกรรมที่เราชดเชยชดใช้ ดังนั้นเราเผชิญเรื่องใดก็ตามให้ขอขมากรรมเรื่องนั้น เผชิญเรื่องทรัพย์สิน เผชิญเรื่องความรัก เผชิญเรื่องการเจ็บป่วย เผชิญเรื่องการความทุกข์ใจกับคนรอบข้างเราขอขมากรรมด้านนั้นนะ ถ้าเป็นทรัพย์สินเงินทอง เช่นเราเคยเอาทรัพย์สินของบุคคลอื่นมาเป็นของตน ของบ้านเมืองอื่นของสังคมมาเป็นของตนเช่นในเรื่องของความรักอาจจะเป็นการผิดศีลประเวณีทั้งหลายกระทำสิ่งไม่เหมาะไม่ควรต่อนะคะ คนที่เรารู้จักบุคคลนั้น หรือแม้กระทั่งนะคะการที่กระทำสิ่งไม่เหมาะไม่ควรสร้างเงื่อนไขด้านลบนะคะต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อันเป็นในเรื่องของความรักการแย่งของรักของหวงสามีภรรยาบุคคลอื่นก็ตามนะคะ รวมถึงในเรื่องของ การเจ็บป่วยคือการเข็นฆ่าประหัตประหารในชีวิตสรรพสัตว์ทั้งหลาย รวมถึงการชดเชยชดใช้เศษกรรมด้วยการติดยึดในความดีทั้งหลาย การติดยึดในความดีเราก็จะทำสิ่งดีนะคะในสิ่งตรงกันข้ามกับที่เราเคยทำมาก่อน เช่นเราเคยขับไล่ผู้มีบารมี เคยทำศึกสงครามขับไล่นะคะนักบวชออกจากธรรมสถานออกจากวัดวาอาราม เราก็ต้องมาคอยย้ายที่อยู่อยู่ตลอดอย่างเงี้ยนะคะ ไม่สามารถมีที่มีทางอยู่ได้ได้ได้ตลอด อย่างกรณีนี้เราก็เป็นการ เพราะเราเมื่อเราไม่มีที่มีทางเนี่ยนะคะ อันนี้คือการใช้กรรม แต่เพิ่มพอหมดกรรมแล้วมาชดเชยชดใช้ด้วยการ พยายามสร้างที่นะพยายามสร้างที่สำนักปฏิบัติธรรมพยายามว่าสร้างวัดวาอารามเหล่านี้เพื่อให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งอยู่เนี่ยคือด้วยการติดยึดสร้างไปติดยึดไปเหล่านี้นะคะซึ่งไม่ได้สร้างแบบแล้วแล้วกันไป ถ้าสร้างไปติดยึดไปสร้างไปติดยึดไปนะเหล่านี้เป็นการชดเชยชดใช้ด้วยกรรมดี อันนี้คือสามารถขอขมากรรมได้เลยนะคะจะได้ หมดวิบากทางด้านติดยึดด้านดี จนกระจนกระทั่งเนี่ยเมื่อเราเมื่อเรากระทำสิ่งดีใดๆแล้วเนี่ยไม่มีการติดยึด อันนี้แล้วแล้วไปจึงเรียกว่าเป็นอธิวสนาบารมีเต็มๆนั่นเอง การขอขมากรรมนั้นจะมีผลต่อเจ้ากรรมนายเวร นะคะ โดยที่เราจะต้องขอขมากรรมจากจิตสำนึก หากเรามองทางด้านกลับกัน สมมติเราเป็นนะดวงจิตดวงวิญญาณภาคทิพย์หรือเจ้ากรรมนายเวรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นชั้นภูมิไหนก็ตามตั้งแต่เบื้องสูงถึงเบื้องล่างเนี่ย ถ้าหากเขาสำนึกขอขมากรรมด้วยจิตสำนึกจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะให้อภัย เพราะในภาคทิพย์ทั้งหลายเนี่ยนะคะหรือในภาคดวงจิตดวงวิญญาณที่เขาไม่มีกายหยาบเนี่ยเขาจะสัมผัสถึงความสว่างความมืดของตนเอง เวลาเขารู้สึกคลายในการขอขมากรรมให้ในการอโหสิกรรมเนี่ยเขาคลายจิตเขาคลายเขาก็จะสว่างขึ้นทันที แล้วเขาไม่อยากกลับไปมืดอีก ซึ่งมันแตกต่างจากมนุษย์ที่มีขั้วประจุลบกับประจุบวกอันมีกายหยาบเป็นเครื่องกั้นทำให้เขา ยากที่จะสัมผัสตรงนี้ได้ดังนั้นในภาคทิพย์เนี่ยเมื่อเขาได้ขอขมากรรมเขาจะสว่างไสวแล้วก็ยกระดับภูมิได้ง่ายนั่นเอง การขอขมากรรมแต่ละครั้งไม่ใช่ว่าเราขอขมากรรมให้กับตนเอง แต่เรายังเป็นการขอขมากรรมให้กับดวงวิญญาณอื่นๆด้วย เราอัญเชิญดวงวิญญาณต่างๆนะคะมาร่วมกันขอขมากรรมไม่ว่าจะเป็น มนุษย์อมนุษย์ทั้งหลายตั้งแต่อเวจี เทวโลกจนถึงชั้นพรหมโลกเนี่ยเชิญร่วมขอขมากรรมเพราะฉะนั้นภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่ที่บ้านเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะ ได้ขอขมากรรมแล้วยกระดับภูมิขึ้นเรื่อยๆคือสามารถที่จะเปลี่ยนภูมิพ้นจากวิบากในแต่ละพื้นที่ในแต่ละพื้นที่นะคะเพราะการขอขมากรรมเนี่ยเป็นการปลดล็อกวิบากกรรมเมื่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายหรือดวงจิตดวงวิญญาณอื่นที่อยู่รอบข้างเขาได้สำนึกขอขมากรรมได้คลายเนี่ยเขาก็จะหลุดพ้นจากทุกขเวทนาเขาจะเขาจะมีโอกาสได้ยกระดับภูมิเพราะการขอขมากรรมเป็นการลดนะคะวิบากกรรม ซึ่งสามารถขอขมากรรมไว้ได้ล่วงหน้าเลยวันกรรมจากอดีตที่ยังไม่ถึงวาระแห่งการเหวี่ยงหมุนเข้ามาถึงเนี่ยเราขอขมากรรมไว้ล่วงหน้าวิบากกรรมนั้นก็จะเบาบางลงไปจนถึงเป็นโมฆะกรรมในที่สุดนะในกรณีนี้เป็นการชำระหนี้เวรกรรมเป็นการโมฆะกรรมเพราะการขอขมากรรมถ้าหากเจ้ากรรมนายเวรเขาไม่อโหสิกรรมเนี่ยกรรมนั้นก็ยังคงค้างอยู่ เมื่อใดก็ตามที่เจ้ากรรมนายเวรที่ตัวเราเนี่ยนะคะเมื่อใดก็ตามที่ตัวเราเนี่ยนะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณของเราเองเนี่ย หลุดพ้น จากการติดยึดในอัตตาตัวตนแต่เจ้ากรรมนายเวรเขายังไม่เขายังไม่เขายังยังอาฆาตอยู่ถึงแม้จะมีระบบวิบากกรรมที่เกี่ยวกันก็ตามแต่ว่า ตัวเรานั้นซึ่งเรานอกเหนือไปละมันก็จะนอกเหนือกรรมนั้นได้เลยนะคะ แม้ว่าทางกายภาพอาจจะได้รับผลกรรมแต่ทางจิตนั้นมันนอกเหนือไปแล้วนั่นเอง และอีกกรณีหนึ่งในการ ชำระหนี้เวรกรรมนั้นก็คือการที่ แผ่เมตตาบารมีนะคะก็คือยกอธิวสนาบารมีที่เคยมีมาให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ด้วยการสมมติว่าเราเป็นหนี้เขาก็ตามอาจจะเป็นหนี้สักสิบบาทยี่สิบบาทแต่เรายกอธิวสนาบารมีให้เขาสักล้านหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะสักล้านบาทอย่างเงี้ยเจ้ากรรมนายเวรก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะยอมรับแล้วก็ยอมอโหสิกรรมนั่นเองเพราะอะไรเวลาเรายกอธิวสนาบารมีก็อย่ากักบุญกุศลเอาไว้อย่าห่วงเอาไว้ยกให้หมดจิตหมดใจยกให้หมดตัวหมดตนยกให้ทุกภพทุกชาติเลยยิ่งให้ยิ่งได้รับบางคนกลัวว่าให้แล้วบุญจะหมดนะคะ เอ่อให้แล้วเนี่ยจริงๆแล้วบุญจะไม่หมดยิ่งให้ยิ่งได้รับให้อย่างหมดจิตหมดใจอัตตาตัวตนก็หมดไปด้วยให้อย่างหมดจิตหมดใจให้ทุกภพทุกชาติกิเลสตัณหาก็หมดไปด้วยเพราะอะไรเพราะอัตตาตัวตนมันหมดยิ่งสละยิ่งให้ทั้งกิเลสตัณหาและอัตตาตัวตนก็หมดให้เขาอย่างหมดจิตหมดใจอธิวสนาบุญบารมีใดๆที่เคยสร้างวิทยธรรมเป็นทานใช้แรงกายเป็นทานใช้ทรัพย์เป็นทานเคยช่วยเหลือนักบวชผู้ทรงศีลก็ตามเคยออกบวชออกบรรพชาเคย เคยถวายสังฆทานเคยสร้างวิหารทานหรือหรือใดๆก็ตามนะคะก็ยกบุญบารมีให้กับทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่สรรพสัตว์เกี่ยวข้องกันมาโดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรนั้นให้อย่างหมดจิตหมดใจอย่างนี้เกิดเป็นการชำระหนี้เวรกรรมเพราะว่าเขาจะอโหสิกรรมเป็นการโมฆะกรรมได้ในที่สุดเพราะฉะนั้นการชำระหนี้เวรกรรมจึงมีทั้งสามกรณีหลักๆก็คือประการแรกนะคะก็คือการปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นเองและดับไปของมันเองโดยที่ไม่ไปเกิดเกิดดับดับซ้อนกับมันแบบนี้เป็นธรรมของอรหันต์เป็นธรรมแห่งวิมุตตินะคะซึ่งจะเป็นการเคลียร์กรรมแล้วก็มีบารมีอย่างรวดเร็วเนื่องจากก้าวข้ามผ่านวิบากกรรมนั้นมาบททดสอบแห่งวิบากกรรมนั้นมาได้อีกกรณีหนึ่งคือการสำนึกขอขมากรรมจะได้ไม่เป็นอุปสรรคในการดำรงชีวิตอยู่ในการโปรดสรรพสัตว์นะคะอีกกรณีหนึ่งนั้นก็คือการอุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตาบารมีอย่างหมดจิตหมดใจนะคะหมดอัตตาตัวตนนะคะหมดกิเลสตัณหาไปในตัวด้วยเป็นการสละนะคะ ในการขอขมากรรมนั้นเราจะมีอาจจะมีการประกาศสละถอดถอนด้วย ประกาศสละถอดถอนการติดยึดคือนำพาทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณประกาศสละถอดถอนการติดยึดนะน้อมองค์คุณเป็นประธาน คุณพระรัตนตรัยเป็นประธานแล้วข้าพเจ้าขอประกาศสละถอดถอนก็เชิญทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณประกาศสละถอดถอนการติดยึดในอัตตาตัวตน การติดยึดในผู้อื่น การ ขอประกาศสละถอดถอนความอาฆาตเครียดแค้นชิงชังขอประกาศสละถอดถอนคำสาปแช่งทั้งหลายขอประกาศสละถอดถอนขันครูทั้งหลายพันธนาการพันธสัญญาทั้งหลายขอประกาศสละถอดถอนการติดยึดในความเห็นความหมายอันนี้ขอประกาศสละถอดถอนในสิ่งที่เราเป็นอยู่ติดยึดอยู่นั่นเองนะคะร่วมด้วยในการขอขมากรรมอันนี้ก็เป็นการชำระหนี้เวรกรรมนะคะแต่ถ้าเราหลบด้วยวิธีการเอาจิตไปเองทำสงบนิ่งนะคะไม่อะไรเลยเอาจิตตัวเองมีเจตนาทำสงบเหล่านี้ก็ไม่ต่างจากก้อนหินหรือไม่ต่างจาก ต้นไม้ใบหญ้าซึ่งไม่มีประโยชน์อันใดต่อหลักธรรมนะคะ ถามว่ามีประโยชน์อยู่ไหมก็มีประโยชน์นะคะ หากเป็นสมาธิที่มีเจตนา ที่ไม่มีเจตนาอุปทานตั้งแต่เริ่มต้นหรือเป็นสมาธิสำหรับคนที่มีรู้รู้มีพื้นฐานเกี่ยวกับอนัตตาจิตคือเป็นสมาธิสำหรับบุคคลที่เขาแจ้งแล้วว่าจิตและกายไม่ใช่เขาที่เขานั่งหลับตาทำสมาธิคือนั่งหลับ ธรรมดาหลับตาธรรมดาไม่ได้มุ่งหวังจะได้อะไรเพราะแจ้งแล้วว่าจิตและกายไม่ใช่เราไม่ไม่มีอะไรให้บรรลุอย่างนี้เป็นการเขาเรียกว่าสมถะวิธีนี้ก็จะเป็นพละกำลังในการก่อให้เกิดปัญญาญาณนะคะในการที่จะก้าวข้ามผ่าน นะวิบากกรรมทั้งหลายแล้วก็นอกเหนือไปในที่สุดและยังเป็นพละกำลังที่จะสามารถนำไปโปรดสรรพสัตว์ได้ด้วยแต่เป็นสมถะที่เกิดจากผู้ที่มีพื้นฐานอนัตตาจิตหรือมีพื้นฐานวิมุตติหลุดพ้นมีพื้นฐานนิโรธมาบ้างแล้วนะ นี้ก็คือว่าเขาจะไม่หลงในสมาธินั้นนั่นเองนะคะก็ด้วยอธิวสนาบารมีของแม่ครูนะคะ ตลอดทุกภพทุกชาติบารมีที่เคยเสียสละต่อวัดวาอารามต่อศาสนาต่อสังสารวัฏ บารมีทั้งหลายที่แม่ครูได้เคยโปรดสรรพสัตว์นะคะบารมีทั้งหมดเชื่อมโยงกับแสงสว่างแห่งมหาสุญญตาเชื่อมโยงกับอธิวสนาบารมีแห่งพระพุทธมหาพุทธะขอบารมีทั้งหมดทั้งมวลของแม่ครูนะคะขอให้ทุกท่านที่ได้ฟังนะคะสัจธรรมที่แม่ครูได้กล่าวเรื่องการชำระจิตนี้ทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณตั้งแต่อเวจีมหานรกไปจนถึงพรหมโลกและทุกเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรมให้เหล่านาคีนาคาคนทันยักษ์สียักษ์สามเมืองบางบท กินรีกินนอนเพชรพยาธรเปรตอสุรกายสัมภเวสีนะคะเหล่าเทพเทวาพรหมอรูปพรหม ฤาษีดาบสนักพจน์ทั้งหลาย จงได้มีส่วนในอธิวสนาบารมี ให้ทุกท่านใน Facebook นี้มีส่วนในอธิวสนาบารมี ให้ได้ปลดล็อกวิบากกรรม และสว่างไสวนะคะ ตรงต่อวิมุตติตรงต่อการหลุดพ้น ให้ไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่ขาดทั้งทางโลกทางธรรม ให้สว่างไสวไปตลอดกาลและน้อมถวายมหาบารมีนี้แด่องค์พุทธมหาพุทธมหาโพธิสัตว์พระปัจเจกพุทธเจ้า มหาปัจเจกพุทธเจ้า น้อมถวายแด่พระอรหันต์มหาอรหันต์และเหล่าครุครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะคะด้วยเสียงกล้าวนะคะ ขอให้ทุกพระองค์นั้นบรรลุมหาปณิธานทรงพระเกษมสำราญตลอดไปค่ะ สาธุค่ะ